ปัญหาขยะมูลฝอย เป็นปัญหาที่ทุกฝ่ายได้ให้ความสำคัญ และต้องร่วมมือกันแก้ไขอย่างเต็มความสามารถ เพราะเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นกับชุมชนทุกระดับ ตั้งแต่ระดับองค์การบริหารส่วนท้องถิ่น เทศบาลตำบล เทศบาลเมือง และเทศบาลนคร นับวันจะทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น ทั้งนี้เนื่องจากการเจริญเติบโตทางด้านเศรษฐกิจ การเพิ่มจำนวนประชากร ตลอดจนพฤติกรรมการอุปโภคบริโภคของคนเราเริ่มเปลี่ยนไป
พระราชบัญญัติส่งเสริมและรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อม พุทธศักราช 2535 ให้คำจำกัดความคำว่า ของเสียหมายความว่า ขยะมูลฝอย สิ่งปฏิกูล น้ำเสีย อากาศเสีย มลสารหรือวัตถุอันตรายอื่นใด ซึ่งถูกปล่อยทิ้ง หรือมีที่มาจากแหล่งกำเนิดมลพิษ รวมทั้งกากตะกอนหรือสิ่งตกค้างจากสิ่งเหล่านั้น ที่อยู่ในสภาพของแข็ง ของเหลว หรือก๊าซ ในทางวิชาการจะใช้คำว่าขยะมูลฝอย ซึ่งหมายถึงบรรดาสิ่งของที่ไม่ต้องการใช้แล้ว ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นของแข็ง จะเน่าเปื่อยหรือไม่ก็ตาม รวมตลอดถึงเถ้า ซากสัตว์ มูลสัตว์ ฝุ่นละออง และเศษวัตถุที่ทิ้งแล้วจากบ้านเรือน ที่พักอาศัย สถานที่ต่างๆ รวมถึงสถานที่สาธารณะ ตลาด และโรงงานอุตสาหกรรม ยกเว้น อุจจาระ และปัสสาวะของมนุษย์ ซึ่งเป็นสิ่งปฏิกูล วิธีจัดเก็บและกำจัดแตกต่างไปจากวิธีการจัดการขยะมูลฝอย
แหล่งกำเนิดขยะมูลฝอย ส่วนใหญ่มาจากแหล่งชุมชน กิจกรรมอุตสาหกรรม กิจกรรมการเกษตร ซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดขยะมูลฝอยจำนวนมาก เมื่อในปัจจุบันนี้มีประชากรเพิ่มมากขึ้น ขยะมูลฝอยก็เพิ่มมากขึ้นเหมือนเป็นเงาตามตัว ทำให้ขยะมูลฝอยมีมากในสิ่งแวดล้อม
ขยะมูลฝอยสามารถแบ่งตามแหล่งกำเนิดได้ดังนี้ค่ะ 1. ของเสียจากโรงพยาบาลและสถานศึกษา โดยเฉพาะของเสียจากโรงพยาบาล มีอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมและสิ่งมีชีวิตมาก เพราะส่วนใหญ่จะเป็นสารเคมี สารกัมมันตรังสี ซึ่งปะปนอยู่ในขยะมูลฝอย 2. ของเสียจากอุตสาหกรรม มีการจัดการที่ไม่เหมาะสม 3. ของเสียจากการทำกิจกรรมทางการเกษตร เช่น ยาฆ่าแมลง ปุ๋ย มูลสัตว์ การทำปศุสัตว์ 4. บ้านเรือน มีการทิ้งขยะลงสู่แม่น้ำ เช่น เศษอาหาร ถุงซักผ้า 5. สถานประกอบการ เช่น ตลาดสด และสถานเริงรมย์
ค่ะสำหรับผลกระทบของขยะมูลฝอยนะคะ ขยะมูลฝอยเป็นตัวการสำคัญอย่างหนึ่งที่ทำให้เกิดมลพิษทางสิ่งแวดล้อมค่ะ ถ้าหากเรามีวิธีการกำจัดขยะมูลฝอยอย่างไม่ถูกต้องตามหลักวิธี อาจก่อให้เกิดผลกระทบต่างๆ ได้ดังนี้ค่ะ ผลกระทบอย่างที่หนึ่งนะคะก็คือมลพิษค่ะ ไม่ว่าจะเป็นมลพิษทางดินทางน้ำหรือว่าทางอากาศ ส่วนอย่างที่สองก็คือเป็นบ่อเหตุทำให้ชุมชนนั้นเกิดโรคค่ะ เพราะว่าแหล่งขยะมูลฝอยนั้นจะเป็นแหล่งเพาะของเชื้อราและแมลงซึ่งเป็นพาหะนำโรคต่างๆ ค่ะ และอย่างถัดมานะคะก็คือการสูญเสียทางเศรษฐกิจค่ะ เนื่องจากชุมชนจำเป็นต้องใช้งบประมาณในการกำจัดขยะมูลฝอย และถ้าหากกำจัดขยะมูลฝอยยังไม่ถูกวิธีอีก ก็จะทำให้ส่งผลเสียตามมา อย่างเช่นแม่น้ำเน่าเสียเป็นต้นค่ะ และอย่างถัดมานะคะก็คือทำให้ชุมชนขาดความสวยงามค่ะ ก็อย่างที่ทราบกันนะคะว่าถ้าบ้านเมืองสะอาดปราศจากขยะย่อมดีกว่าบ้านเมืองที่มีขยะแน่นอนค่ะ และอย่างสุดท้ายก็คือเป็นเหตุทำให้รำคาญค่ะ ซึ่งจะพบเห็นได้บ่อยเมื่อเวลาขยะมูลฝอยนั้นเปื่อยยุ่ยหรือเน่าสลายไปและส่งกลิ่นเหม็นส่งผลกระทบต่อชุมชนเป็นเหตุทำให้รำคาญค่ะ
จัดการขยะอย่างไม่มีประสิทธิภาพ ไม่ทันกับปริมาณขยะที่เพิ่มขึ้น และไม่ถูกต้องตามหลักวิชาการ เช่น การลักลอบเผา การลักลอบทิ้ง การฝังกลบอย่างไม่ถูกวิธี สิ่งเหล่านี้ส่งผลกระทบอย่างยิ่งต่อสิ่งแวดล้อมและคุณภาพชีวิตของชุมชนนั้นๆ
ค่ะ การกำจัดขยะมูลฝอยนะคะ ก็มีหลายวิธีด้วยกัน มีทั้งวิธีที่ถูกสุขลักษณะและวิธีที่ไม่ถูกสุขลักษณะค่ะ วิธีที่หนึ่งนะคะ คือการนำเอาขยะไปทำเป็นปุ๋ยค่ะ วิธีนี้สามารถกำจัดขยะได้อย่างดี แล้วก็ไม่ส่งผลเสียต่อสิ่งแวดล้อมด้วยค่ะ วิธีที่สองนะคะ คือการนำเอาขยะไปเผาณที่เตาเผาโรงงานขนาดใหญ่ค่ะ วิธีนี้สามารถกำจัดขยะได้อย่างดีเช่นกันค่ะ แต่ว่าจะส่งผลเสียต่อโลกของเรา ก็คือการที่เราเผาขยะนะคะ จะเกิดควันคาร์บอนไดออกไซด์ค่ะ ซึ่งทำให้เกิดภาวะโลกร้อนและปรากฏการณ์เรือนกระจกค่ะ วิธีที่3นะคะ คือการนำเอาขยะไปทิ้งที่ทะเลค่ะ ถ้าเป็นขยะที่ไม่มีสารเคมีนะคะ จะส่งผลดีต่อสิ่งมีชีวิต ณระบบนิเวศนั้นๆนะคะ เพราะว่าสามารถไปอาศัยอยู่ได้ค่ะ วิธีที่ 4 นะคะ คือการรีไซเคิลค่ะ ซึ่งทั่วโลกนะคะกำลังรณรงค์ให้ใช้วิธีนี้ค่ะ วิธีที่ 5 คือการนำเอาขยะนะคะไปเลี้ยงสัตว์ค่ะ เช่นข้าวโพดและการเกษตรนะคะ ที่เราไม่ได้ใช้แล้วค่ะ วิธีที่ 6 นะคะ คือการนำเอาขยะมาเททิ้งณที่กลางแจ้งและการฝังกลบค่ะ ซึ่งสถานที่ที่เราพามาในวันนี้นะคะ ก็ใช้วิธีการเททิ้งณที่กลางแจ้งและการฝังกลบค่ะ ค่ะขยะจากที่นี่นะคะ ก็จะมาจากหลายสถานที่ด้วยกันค่ะ เมื่อนำมารวมกันแล้วได้ปริมาณที่มากนะคะ ทางเจ้าหน้าที่จะนำดินนะคะ มาฝังกลบณหน้าดินค่ะ จนก่อให้เกิดเป็นภูเขาขยะค่ะ ค่ะ การที่จะเลือกใช้วิธีใดในการกำจัดขยะนะคะ มีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกัน และการเลือกใช้นั้นมีวิธีที่ต่างกันค่ะ มันขึ้นอยู่กับว่าปริมาณขยะนั้นมีมากแค่ไหน และรูปแบบการบริหารงานนะ
ค่ะสำหรับแนวทางการแก้ไขปัญหานะคะ 1. เร่งรัดให้เทศบาลสุขาภิบาลทุกแห่ง ทำแผนงานกำจัดขยะมูลฝอยอย่างมีประสิทธิภาพ 2. เร่งรัดให้มีการจัดทำโรงงานกำจัดขยะ โดยเฉพาะในเมืองที่เป็นศูนย์กลางความเจริญของภูมิภาค และเมืองท่องเที่ยวที่มีความสำคัญ 3. มีนโยบายที่สามารถให้ท้องถิ่นนำเป็นกรอบในการดำเนินต่อไปได้ 4. สนับสนุนให้มีการลดใช้ ขยะมูลฝอย จากที่กล่าวมาทั้งหมดจะเห็นได้ว่าปัญหาขยะมูลฝอยเป็นปัญหาใกล้ตัวที่มีความสำคัญอย่างยิ่งในปัจจุบัน ทั้งนี้เนื่องมาจากยังไม่มีประสิทธิภาพในการกำจัดขยะมูลฝอยที่เป็นระบบระเบียบ จากข้างหลังของดิฉันนี้คือแหล่งกำจัดขยะมูลฝอยที่มีขนาดใหญ่ ซึ่งขยะเหล่านี้ต้องใช้เวลาในการย่อยสลายประมาณกว่า100 ปี ซึ่งผลกระทบเหล่านี้ไม่เพียงแต่ส่งผลถึงรุ่นเราเท่านั้น ยังส่งผลถึงรุ่นลูกรุ่นหลานของเรา ในต่อไปในอนาคตได้ ทั้งนี้ต้องขอความร่วมมือในทุกๆภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือเอกชน ในการช่วยกำจัดและแก้ไขปัญหาขยะมูลฝอยให้มีประสิทธิภาพ เพื่อช่วยให้โลกของเราน่าอยู่มากยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน ขอบคุณค่ะ
Wake me up, wake me up, wake me up when you come back. I'll be here, I'll be waiting here for you.
Song about the highest common factor. So it's kinda how this is. I'll tell you what it is about all your questions you have asked. Wake me up, wake me up, wake me up when you come back. I'll be here, I'll be waiting here for you. If the size of the sky makes you frightened, then come back and then cry so that I might could argue. これで5度目の別れ話です。でも今回はどこか違うんです。いつもの輪行記憶喪失もなぜか今回は聞かないんです。もうやだって思っていたんならそれでも僕はいいけど、さよならって言ったのは君なのになんで泣いたの。 Wake me up, wake me up, wake me up when you come back. If that answer is no, what should I do? Should I cry? Should I die? Or go crazy and then fight? Better yet, should I kiss myself? Don't mind. Wake me up, wake me up, wake me up when you come back. Pick me up, pick me up, pick me up when you come back. Wake me up, wake me up when you come back. Pick me up, pick me up, pick me up, pick me up, wake me up, wake me up when you come back. Wake me up, wake me up, wake me up when you come back. I'll be here, I'll be waiting here for you. Pick me up, pick me up, pick me up when you come back. Until then, I will save this song for you. Now come back, now come back, now come back, I'll take it back. I'll be here, I'll be here, I'll be waiting here for you.